สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> เวลาที่เราชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษแล้วเนี่ย สิ่งที่สายวาดรูปเช่นพวกเราเนี่ยจำเป็นจะต้องกระทำอย่างยิ่งยวดเลยก็คือ การวาด character original ของเราออกมานั่นเองครับ <laughs> เพื่อเป็นการฝึกจินตนาการที่ไม่สิ้นสุดของเราให้ไหลออกมาโดยที่ไม่มีนิ่วหรืออะไรค้างท่ออุดตันจินตนาการของเราได้นะครับ มันจะทำให้การวาดรูปของเราเนี่ยไปได้ไกลมากกว่าที่ตัวเองคิดนั่นเอง <laughs> ในกรณีนี้นี่ผมก็อาจจะสมมุติว่าผมอินกับเรื่อง Skibidi Toilet มากครับ ฉะนั้นผมก็ต้องมีไอเดียบรรเจิดในการสร้างตัวละคร original ของผมออกมาครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับ <laughs> นั่นก็คือแฟนแมนนั่นเองครับ หรือมนุษย์หัวพัดลมนะ <laughs> ก็เนื่องจากว่า Skibidi Toilet นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ผมก็เลยนึกถึงพัดลมเลยนะครับ ที่ผมเป็นเพื่อนซี้ของผมเลยนะครับ ยามค่ำคืน <laughs> แล้วนี่ก็คือคอปเตอร์ไม้ไผ่นะครับ นี่เพื่อนๆก็คงรู้จักดีนะครับ ไม่ต้องบอกเลยครับ ติดตัวนี้นี่มันทำให้แฟนแมนของผมเนี่ยไอหัวพัดลมเนี่ยสามารถบินได้เหาะเหินกลางอากาศได้อย่างอิสระนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อนะให้ไปดูโดราเอมอนได้เลยนะครับ <laughs> นี่คือตัวอย่างนะครับแล้วนี่คือสวิตช์นะครับมีสวิตช์เปิดปิด แล้วก็มีเบอร์ 1 2 3 นะครับ เป็นระดับของความแรงของพัดลมนะครับ ซึ่งปกติผมก็กดเบอร์แรงสุดนะเพราะอากาศแม่งโคตรร้อนครับ <laughs> นี่ครับนี่ก็คือโฉมหน้าหน้าตาของพัดลมที่ผมใช้ประจำนะครับนี่แล้วที่เฟี้ยวกว่านี่ครับ ตรงผ้าพันคอเนี่ยครับ นี่มันจะพลิ้วไสวเลยครับนึกถึงคาเมนไรเดอร์ได้เลยนะครับ นี่โคตรเท่อะ <laughs> ก็สำหรับเรื่อง Skibidi Toilet เนี่ยคอนเซปต์ส่วนใหญ่หลักๆของมันก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับพอพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็ผมก็นึกถึงเพื่อนซี้ของผมยามค่ำคืนเลยพอดีเลยครับ <laughs> นั่นก็คือพัดลมนั่นเองนะครับ ถ้าหากขาดมันไปนี่ ผมนี่ได้ร้อนตับแลบนอนไม่ได้แน่นอนครับ <laughs> ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งในจินตนาการนะครับ พอผมเจอเรื่องSkibidi Toilet นี่ในหัวผม Original Character มันก็ปรากฏโฉมออกมาแบบนี้เลยนะครับพอปรากฏโฉมนี่ เราก็ทำการวาดได้เลยนะครับ นี่ก็คือการร่างโครง anatomy นะครับ นี่ก็ลากๆไปเลยนะครับ ตามจินตนาการของเราเลยนะครับ <laughs> ส่วนของผมนี่ผมออกแบบออกมาให้มันเป็นแบบ มนุษย์พัดลม หัวพัดลมแฟนแมนแบบสไตล์นินจานะครับนี่เพราะว่าผมกำหนดให้ว่า มันเป็นตัวละครลับนะครับที่ไม่มีปรากฏในเรื่อง Skibidi นะเพราะว่ามันเป็นนินจานะครับ เวลามันทำอะไรนี่มันจะทำงานอยู่ในเงามืดนะครับ เพื่อรับใช้แสงสว่างนะครับนี่โคตรเท่ <laughs> ฉะนั้นจะไม่มีใครนี่สามารถเห็นโฉมหน้าของแฟนแมนของผมได้นะครับเพราะเขาเป็นนินจานะครับมีความเป็น assassin สามารถลอบฆ่าไอหัวส้วมได้ไปได้หลายตัวหลายเครื่องเลยทีเดียวครับนี่และที่สำคัญนะครับมันมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับและสามารถพบได้นะครับเห็นตัวตนเป็นๆก็เฉพาะช่องผมเท่านั้นนะครับ <laughs> นี่คือเขาเรียกว่า Special Edition เลย นี่คือส่วนของเข็มขัดนะครับจะเป็นทรงสไตล์ชุดนินจาญี่ปุ่นเลยนี่ผมก็วาดไปเลยนะครับเสื้อผ้าแบบสไตล์ญี่ปุ่น นี่ครับ ออกแบบมาได้บอกได้เลยว่าสุดจ้าบนะครับสุดจ้าบสุดเท่สุดติง <laughs> ได้หมดเลยนะครับถ้าสดชื่น นี่โอ้โห ปกติไอ้พวก TV Man พวก Cameraman หรือ Speaker Man พวกนี้มันจะใส่สูทนะครับนี่แต่ผมนี่เฟี้ยวกว่าครับใส่ชุดนินจาครับ แถมเกราะให้เลยครับนี่คือเกราะแขนนะครับ ก็วาดทรงง่ายๆอย่างนี้เลย นี่ครับเวลาดีไซน์ original นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเวลาเราเกิดอารมณ์คลุ้มคลั่งนะครับอยากจะระบายอยากจะมีส่วนร่วมนะครับ ต้องเรียกว่าอยากมีส่วนร่วมในเรื่องนั้นๆนะครับฉะนั้นเราก็ต้องจำเป็นต้อง จินตนาการวาด original character ของตัวเองออกมาบ้างนะครับเพื่อเป็นการเปิดหูเปิดตาเปิดโลกที่อยู่ในสมองของเราให้มันออกมาข้างสู่ภายนอกนะครับ ยิ่งเราฝึกอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยมันทำให้จินตนาการของเราไม่ปิดกั้นตัวเองนะครับให้มันเอาออกมานะครับ มันเป็นไอเดียสร้างสรรค์นั่นเองครับ พอออกมาบ่อยๆจินตนาการเราก็ยิ่งล้ำเลิศนะครับตอนแรกๆอาจจะออกมาแล้วปัญญาอ่อนนะครับแต่ถ้าเกิดมันออกมาบ่อยๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นการนำไปสู่การต่อยอดยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ การฝึกวาดรูปให้สวยเนี่ยหากวาดบ่อยๆทุกคนก็จะสามารถวาดสวยได้อยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับการวาดถี่ๆของแต่ละคนเองแต่สิ่งที่ยิ่งยากยิ่งกว่าการวาดให้สวยนั่นก็คือการที่เราจะต้องนำจินตนาการของเราออกมาด้วยนะครับ มันจะนำพามาซึ่งเอกลักษณ์ลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนของใครทั้งสิ้นและจะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นเหนือกว่าใครๆหรือที่เรียกว่าเสน่ห์งานของเรานั่นเอง <laughs> และงานของเราก็จะสามารถที่จะถีบตัวเองออกมาจากกฎเกณฑ์เดิมๆได้นะครับเพื่อให้ออกมาในรูปแบบเฉพาะของเราเองมันจะทำให้เราสามารถวาดหรือจินตนาการต่างๆได้ง่ายขึ้นไม่ยุ่งยากแล้วก็สามารถทำสิ่งที่แตกต่างออกมาได้มากขึ้นนั่นเอง เวลาที่ผมสอนวาดเนี่ยผมจะไม่ค่อยให้ยึดติดอะไรมากนักนะครับให้ใช้สัญชาตญาณหรือมั่วนะครับ <laughs> นำพาไปนะครับมีโครงร่างที่ตัวเองนั้นถนัดก็พอแล้วหน้าตาก็ต้องออกมาเน้นให้มันดูดีที่สุดนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยสวยไม่สวยก็แล้วแต่ชะตากรรมโชคชะตาเลยครับกับความอดทนที่ก็มีเวลาเป็นขีดจำกัดนะครับ <laughs> พร้อมกับปีศาจขี้เกียจที่มันชอบคอยยั่วยวนให้เราเคลิ้มอยู่เสมอนะครับ แล้วนี่ก็คือตามภาพแล้วผมก็จินตนาการว่ามีพัดลมขนาดใหญ่ด้วยนะเป็นอาวุธเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับนี่โคตรเฟี้ยว ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับเป็นพัดลมขนาดยาวนะครับเป็นพัดลมตั้งยาวๆแล้วเนี่ยมีขาตั้ง นี่ครับ มันก็เป็นการเอาจินตนาการล้วนๆจาก ฟังก์ชันเดิมๆคอนเซปต์เดิมๆของSkibidi Toilet นะครับที่อย่างไอ้ Cameraman ก็จะมีไอ้ที่ดูดซ่วมอะไรเงี้ย ไอ้ Titan TV Man ก็ มีจอโทรทัศน์ฉายแสงอะไรเงี้ยครับส่วนของผมนี่เป็นแฟนแมนมนุษย์พัดลมนะครับมันก็สืบเชื้อสายมาจากพวกนินจานะครับมันก็เลยมีสายลมเป็นเพื่อนนะครับฉะนั้นอาวุธก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับมันก็จะเป็นอาวุธแบบ <laughs> ใบพัดนะครับ <laughs> มีคอปเตอร์ไม้ไผ่สามารถทำให้บินได้ เหมือนโดราเอมอนนะครับเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระในกลางอากาศมีอาวุธเป็นพัดลมตั้งขนาดยาวนะครับทำให้สามารถหมุนมีแรงกระแสลมได้นะครับ มันสามารถมีพลังที่สามารถที่จะหมุนทำให้เกิดเฮอริเคนหรือทอร์นาโดได้เลยนะครับมาเป็นพายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่ได้เลยส่วนตรงนี้เป็นหัวเข่านะหัวเข่าผมก็เป็นท่อพัดลมนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็สามารถติดไว้เนี่ยจะทำให้เวลามีใครก็ตามที่มาเตะขัดขาเรานะครับสามารถปลิวกระเด็นได้นะเพราะว่าผมติดพัดลมไว้ตรงนี้แล้วนะครับ <laughs> ไม่มีใครที่สามารถเข้ามาได้นะครับหรือยิงปืนยิงกระสุนใส่นั่นเอง นี่ เดี๋ยวนี่คือเท้าของผมนะครับนี่เท้าผมก็จะแบบเติมเกราะอ่อนลงไปด้วยนะครับเผื่อมันพัดแล้วมันไม่ปลิวนะมันมาโดนขาเราเราก็ต้องป้องกันนะครับมีเกราะใส่นะครับนี่โคตรเท่ นี่เวลาวาดก็วาดเกราะแบบประมาณง่ายๆนะครับจินตนาการง่ายๆเอา อาจจะมีบงเบี้ยวบ้างช่างมันนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะเป็นแค่เป็นการสอนการวาด character original แบบง่ายๆมาก่อนนะครับเป็นการดีไซน์คร่าวๆเล่นๆเอาฮานะครับ <laughs> นี่ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าพวกกับพวก TV Man Cameraman Speaker Man ได้ไหมนะครับแต่ที่แน่ๆนี่คือมันทำงานในเงามืดเพื่อรับใช้แสงสว่างนี่ครับสำคัญครับนี่อย่างเท่ครับ <laughs> บอกได้เลยว่า กำจัดไอ้พวกไอ้หัวส้วมนี่ได้ไปหลายตัวเหมือนกันครับโดยการพัดให้มันปลิวเลยนะครับนี่โคตรเท่ สวยงามครับ นี่ดีไซน์ก็จะเป็นนินจาครับนินจาก็เป็นนินจาแห่งสายลมเลยนะครับ นี่วาดขาแล้วนี่คือเท้านะครับ เท้านี่ผมก็แบบเท้าเปล่าเลยนะครับ ไม่ต้องใส่รองเท้าตรงรองเท้าแตะเลย นี่เป็นแค่ถุงเท้ามีรูขาดๆหน่อย แล้วก็เติมเกราะอ่อนลงไป แค่นี้ก็เท่แล้วนะเพราะว่าที่ไม่ใส่รองเท้าเนี่ยเพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใส่รองเท้าเดินนะครับ มันมีขาไว้เพื่อแค่มีไว้อย่างนั้นนะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วคือมันเหาะได้นะครับ นี่เป็นไงครับจินตนาการผมค่อนข้างจะกว้างไกลนะครับ เพราะว่าผมติดคอปเตอร์ไม้ไผ่ไปแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับ มีคอปเตอร์ไม้ไผ่ก็สามารถบินได้นะครับ หากเพื่อนๆงงนะมันบินได้ยังไงให้กลับไปดูโดเรมอนเลย <laughs> ไปกลับไปดูโดราเอมอนได้เลยนะครับ โดราเอมอนบินยังไงนะครับ ตัวไอ้แฟนแมนของผมก็บินได้แค่อย่างนั้นเลยนะครับโคตรเท่ครับ <laughs> ไม่ต้องมีเครื่องบินเจ็ตมีเจ็ตอะไรนะครับ เป็นของวิเศษจากโดเรมอนเลยนะครับ จากศตวรรษที่อะไรวะ21หรืออะไรเนี่ย <laughs> นี่ โคตรเฟี้ยวศตวรรษที่20 21จริงๆก็ยังไม่มีนะครับมันล้ำกว่านั้นเลยนะครับนี่ โอ้โหนี่ผมเติมรายละเอียดให้ชัดๆเลยนะครับพัดลมของผมก็ต้องมีตะแกรงนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเติมรายละเอียดของใบพัดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตะแกรงนี่ถ้าไม่มีมันนะครับวันหนึ่งมันหลุดขึ้นมานี่ใบพัดถึงขนาดหักเลยนะครับ <laughs> ผมเคยแล้วนะครับโอ้โหมันหักทีนี่ปลิวว่อนเลยอ่ะน่ากลัวมาก นี่ต้องมีตะแกรงบนหัวไว้สุดยอดครับอย่างเท่ อ่ะไหนๆก็เพลินมาถึงขนาดนี้แล้ว ผมขอติดอาวุธอีกชิ้นหนึ่งให้แล้วกันนะครับ <laughs> ก็เป็นอาวุธที่ติดข้างเอวนะครับ หลายๆคนอาจเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดว่านี่คือดาบนะครับ จริงๆมันไม่ใช่ดาบนะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวดูกันนะครับนี่ผมจะว่าตรงนี้เป็นท่อนนะเป็นที่จับ อาวุธของตัวนี้ไม่ต้องบอกนะครับ มันก็คือกังหันลมนั่นเองนะครับ โคตรเท่ครับ กังหันนี้ก็เป็นกังหันวิเศษนะครับ ใช้มันเมื่อไหร่นี่ทุกคนจะต้องกระเด็นนะครับ <laughs> นอกจากจะมีอาวุธเป็นหอกพัดลมที่อยู่ ข้างหลังแล้วนะครับ ตรงนี้ด้านข้างนี่ก็จะมีกังหันลมขนาดเล็กนะครับ สามารถสร้างพลังพายุหมุนได้ทันทีเหมือนเช่นกันนะครับ พอดีอันนั้นอาจจะยาวไป อันนี้ก็จะแบบสั้นหน่อยนะครับ สามารถสร้างคลื่นพายุขนาดเล็กได้นะครับนี่ถือว่าโอเคมากเลย <laughs> โคตร นี่มันเจ้าแห่งสายลมแท้ๆขอเติมหน่อยครับนี่มีขีดพลิ้วออกมาโอ้โหมันเท่ไปไหนเนี่ย <laughs> เฟี้ยว เหยาะ yellow ในรายละเอียดเล็กน้อยและคอปเตอร์ไม้ไผ่ เว้นไฮไลท์ขาวไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวโดนจับได้ว่าประหยัดสี แล้วระบายเจดอ่อนๆให้มีสง่าทับอีก layer ด้วย cerulean blue จะกลายเป็นสี aquamarine ที่ว่ากันว่าจะได้รับความโปรดปรานจากเทพแห่งแสง เมื่อเทพแสงโปรดแสงมา เราก็ต้องเว้นไฮไลท์ให้พองาม อย่าให้ใครรู้ว่าเราประหยัดสี และพ่น moss green รองพื้นให้เรียบ รีบเติม warm grey อีกชั้น ไม่ต้องรีบร้อน เวลาอยู่ข้างเรา แต่กระดูกสันหลังไม่ค่อยอำนวย หลังจะปวด เกือบลืมไล่สีเฉดเงา Kingfisher Blue ให้กับสี Aquamarine ให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ไล่เฉดปีศาจสีดำ ลุยทำงานในเงามืดเพื่อรับใช้แสงสว่าง สุดติ่งนรกสั่งมา โคตรเฟี้ยว